สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้ให้เด็กๆมาออกเสียงคำศัพท์บทที่ 1 กันนะคะลูก 第一课 บทที่ 1 数字 แปลว่า ตัวเลข 生财 แปลว่าคำศัพท์ 一 แปลว่าหนึ่ง 二 แปลว่าสอง 三 แปลว่าสาม 四 แปลว่าสี่ 五 แปลว่าห้า 六 แปลว่าหก 七 แปลว่าเจ็ด 八 แปลว่าแปด 九 แปลว่าเก้า 十 แปลว่า10เหนื่อยจากการเรียนแล้ว เรามาร้องเพลง1ถึง10กันนะคะเด็กๆ
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，汉语数字，汉语数字。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，汉语数字，汉语数字。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，汉语数字，汉语数字。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，汉语数字，汉语数字。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见。